เรื่องเล่าขำๆกวนๆฮาๆเรื่องที่11ตอนนี้ให้ชื่อตอนเรื่องว่า ดีกว่าอยู่เปล่าๆจากการสำรวจประชากร พบสิ่งที่น่าแปลกใจมากจากกระทรวงพัฒนาประชากรและ การวางแผนคุมกำเนิด เพราะจำนวนประชากรของหมู่บ้านนาว่า มีอัตราการเพิ่มสูงกว่าที่อื่นถึง6เท่าทีเดียว ทำให้ทางวางแผนครอบครัวจึงได้ส่งเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญเข้าไปสำรวจเหตุผล ว่าทำไมประชากรถึงได้เพิ่มขึ้นมากมายอย่างนี้ หลังจากที่ผู้เชี่ยวชาญได้เข้าไปสำรวจและอยู่ได้ประมาณ1เดือน ผู้เชี่ยวชาญก็รายงานผลให้ผู้บังคับบัญชาทราบดังนี้ ผู้เชี่ยวชาญรายงานว่ากระผม ได้สำรวจโดยละเอียดแล้ว พบว่าที่หมู่บ้านนาว่ามีอุโมงค์รถไฟใกล้กับหมู่บ้าน ทุกๆเช้าเวลาประมาณตี 4จะมีรถไฟผ่าน และรถไฟก็จะเปิดบูดเสียงดังมาก ทำให้ชาวบ้านตกใจตื่น และจะไปทำงานเลยจะไปทำนาเลยก็ไม่ได้ เพราะว่ายังเช้าเกินไป หรือว่าจะนอนต่อก็ไม่ดี เพราะว่าอาจจะตื่นสายได้ สามีภรรยาจึงได้แต่มองตากัน แล้วก็จุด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  เป็นสาเหตุทำให้จำนวนประชากรเพิ่มขึ้นผิดปกติอย่างที่ทราบครับท่าน ถ้าหัวหน้าต้องการให้ลดจำนวนประชากรลงกับผมเสนอ ให้ย้ายอุโมงค์ไปอยู่ที่อื่นโดยด่วน